สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ นี่ก็จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ นี่เพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกคนค่ะ มา เรามาดูรอบที่ผ่านมาฮานอยนะคะ ห้าว พิเศษคือหลุดนะคะ ทุกคนพิเศษคือหลุดโลกไปเลย คิดหวยแทบแบบ นี่นะออกเบิ้ลแม่ คิดหวยแบบยากเย็นแสนเข็ญแต่ว่า ออกเบิ้ลพี่น้อง ปกติก็มาฟัน2นะคะ มา27เจาะไม่เข้านะคะ มาตัวฟันนะ ตัวฟัน2นะคะจะเจาะ28 25นะ มา27แล้วก็มาเบิ้ล แล้วก็ อะไรเอ่ย VIP นะคะ VIP มาฟัน3นะทุกคน มา3 2 2 3นะคะ แล้วก็มา51นะ VIP ก็คือ เด้งค่ะเด้งนะคะ VIP เด้งบนล่างเลยนะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะใครตามก็ได้ตังค์นะทุกคน ใครก็คือใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะเลขมีเข้ามีหลุดนะทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้ อะไรดีพี่น้อง พิเศษ วิ่งรูด นะคะ ฟัน3 40 43 47แล้วก็25นะคะ แล้วก็ ปกตินะ ปกติวิ่งรูด 20ฟัน2นะคะ 21 25 28วันนี้เราฟัน2อีกแล้วนะพี่น้อง 3นะคะ VIP ถ้าใครเล่นหวยถ้าใครตามหวยเราอ่ะ จะรู้เลยว่า VIP นี่คือมาง่ายกว่า อีก2นอยนะทุกคน ดูให้ดีนะแบบ นอย V อ่ะแบบ เล่นง่ายกว่า2หวยนะ14 17แต่ถ้ามาแล้วให้ระวังนะคะ คือจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้อะไรประมาณนี้เลยนะ วันนี้เด่นนะทุกคนเดี๋ยวเขียนเด่นให้ปากกาหายไปไหนแล้วปากกาสี นะคะ เด่น2กับ5นะทุกคน เดี๋ยวจะกันให้นะคะกัน ใครชอบตัวกันก็เล่นตัวกันใครชอบตามสูตรก็เล่นตามสูตรนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านค่ะ เนี่ยตัวเด่นเราอ่ะ ตัวเด่นของเราเนี่ยไปดักสังเกตดูหุ้นได้เลยนะตัวเด่นของเราไปสังเกตดูหุ้นมาแล้วนี่เคอีมาแล้วนี่เคอีมาแล้วก็ จีนเช้ามาแล้วนะ เนี่ยตัวกันเนี่ยนะคะดูสังเกตดูได้เลยไปเล่นหุ้นได้ เลือกเอาเลยนะคะ ถ้าใครเคยตามหวยเราตลอดจะไม่ต้องอธิบายเยอะเลยคือตัวกันคืออันนี้ เจาะมาจากอันนี้นะคะ วันนี้เด่น25นะทุกคนใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นใครชอบ ตามสูตรก็เล่นตามสูตรนะคะ ประมาณนี้ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนรวยๆปังๆเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ